ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี นะคะ อันสำหรับฮานอยปกติมื้อนี้เนาะค่ะเนาะค่ะก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบเก้า เดือน ห้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ วิ่งเด่นสามเนาะค่ะเนาะ ล่องหนึ่งค่ะ กันแปดเนาะค่ะเนาะแต่ว่าคุณพ่อเพิ่นมื้อนี้เพิ่น ตีกรอบไว้เลขสามเด้อค่ะพี่น้องเด้อให้พี่น้องสังเกตเบิ่งดีๆเด้อค่ะเด้อค่ะ วิ่งเด่นสามรองหนึ่งกันแปดเนาะค่ะเนาะค่ะ ส่วนสองโตเพิ่นจะเป็นหนึ่งเก้า เก้าสี่ หนึ่งสี่ สี่เก้า สามสี่เนาะค่ะเนาะค่ะ แล้วก็เก้าเก้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ เอาส่วนในช่องของคุณพ่อเพิ่นจะเป็นสาม สี่เก้าเก้า แปดสามแปดหนึ่ง แปดสามสามหนึ่ง สามเก้าศูนย์หนึ่งเนาะค่ะเนาะค่ะเอา ให้พี่น้องพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อส่วนฮานอยปกติมื้อนี้เด้อค่ะเด้อฮานอยปกติวันนี้เด้อค่ะเด้อค่ะเอา จะมีหนึ่งเก้ามีเก้าสี่เนาะค่ะเนาะมีหนึ่งสี่มีสี่เก้ามีสามสี่มีเก้าเก้าค่ะ แล้วก็มีสามมีสี่มีเก้าเก้า แปดสามแปดหนึ่งแปดสามสามหนึ่งสามเก้าศูนย์หนึ่งเนาะค่ะเนาะค่ะ ให้พี่น้องจับคู่เอาเด้อค่ะ หรือพี่น้องจะเล่นแบบไขว้เลยก็ได้ค่ะ พี่น้องมักแบบใดเนาะค่ะเนาะสูตรแบบใดเนาะค่ะ ให้พี่น้องจับเอาเด้อค่ะ หรือพี่น้องจะมักโตข้างบนนี้ก็ได้ค่ะสามหนึ่งแปดนี่ค่ะโตนี้ก็ได้เด้อค่ะ พี่น้องเด้อ ค่ะ เอาให้พี่น้องลองพิจารณาเบิ่งเอาค่ะ พี่น้องมักโตใดก็ค่อยเอาเด้อค่ะ พี่น้อง ค่ะแอดก็บ่สามารถที่จะบอกได้เด้อค่ะ เด้อว่ามื้อนี้จะออกตัวนี้ล่ะค่ะ เพราะว่าแอดก็เป็นเพียงแนวทาง คุณพ่อเสริฐเพิ่นก็เป็นแนวทางให้พี่ให้น้องเนาะค่ะเนาะค่ะ เอาไปต่อเนาะค่ะเนาะค่ะ เอาสำหรับ อันนี้ก็จะเป็น ฮานอยพิเศษเนาะค่ะเนาะค่ะ แต่ว่าพ่อเพิ่นก็บอกมาว่า วิ่งสามทุกน้อยเลยก็ได้ค่ะ มื้อนี้สามไปได้ทุกน้อยเลยค่ะสามมาแน่พะนะ เพิ่นบอกว่าเฮาว่าจังซี่เนาะค่ะเนาะเอาฮานอยพิเศษเนาะค่ะเนาะสำหรับมื้อนี้วันที่ ยี่สิบเก้านะคะสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะเอา วิ่งเด่นสามรองหนึ่งกันแปดค่ะ เด่นสามรองหนึ่งกันแปดเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ เอา สี่แปดสามเก้าเก้าเก้า แปดสี่ศูนย์เก้าสามแปด หนึ่งสามหนึ่งสอง สามสามสองสาม หนึ่งห้าสามห้าเนาะค่ะ เอาให้พี่น้องพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อฮานอยพิเศษเด้อค่ะเด้อวิ่งเด่นสามรองหนึ่งกันแปด สี่แปด สามเก้า เก้าเก้า แปดสี่ ศูนย์เก้า สามแปด หนึ่งสาม หนึ่งสอง สามสาม สองสาม หนึ่งห้า สามห้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ เอาให้พี่น้องแคปภาพไว้เด้อค่ะเด้อผู้ใดบ่ทันเด้อค่ะ อ่าส่วนในกรอบของคุณพ่อเพิ่นจะเป็นหนึ่งสาม สองสาม สามสอง หนึ่งห้า สองหนึ่ง หนึ่งสาม สี่แปด สามแปดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ แต่ว่าคุณพ่อเพิ่นก็ฝากมาว่าสามมาแน่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะ เอาให้พี่น้องพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อ มักเลขสามหรือเลขหนึ่งหรือเป็นเลขแปดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เอาให้พี่น้องวิ่งลูดเลยก็ได้ค่ะ มักแบบใดเนาะค่ะเนาะ จับคู่เอาค่ะพี่น้อง เล่นแบบไขว้ก็ได้ พี่น้องบ่มักโตคู่ตัวนี้ก็ให้พี่น้องไขว้เอาค่ะ ไขว้เอานะคะเนาะ ค่ะ สำหรับแนวทางของพ่อเสริฐเด้อค่ะเด้อ ค่ะ เอาไปต่อเนาะค่ะเนาะ ส่วน วี ไอ พี เนาะค่ะมื้อนี้ ฮานอย วี ไอ พี วันที่ ยี่สิบเก้า เดือนห้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เด้อค่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้มื้อเดียวค่ะ วิ่งเด่นห้าค่ะ แต่ว่าคุณพ่อเพิ่น กะขีดเลขห้าไว้เฮาเนาะค่ะเนาะ เพิ่นกะตีกรอบไว้เฮาเลขห้า ส่วนรองนี่ก็คือสามเนาะค่ะเนาะ กันแปดค่ะ หรือพี่น้องจะเล่นห้าสามแปดเลยก็ได้ค่ะ พี่น้องมักตัวใดพี่น้องเอาเลยค่ะ เพราะว่าแอดเป็นเพียงแนวทางให้พี่ให้น้องเนาะค่ะเนาะ เอา เพราะว่า สองโตของคุณพ่อเพิ่นจะเป็นศูนย์ห้า สามสอง แปดสอง สี่ห้า แล้วก็สี่สอง สามห้า สามสาม ห้าสาม แปดสาม หกห้า หกหก เก้าห้า ห้าเก้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ เอาค่ะ วิ่งเด่นห้ารองสามกันแปดเด้อค่ะเด้อ ศูนย์ห้า สามสอง แปดสอง สี่ห้า สี่สอง สามห้า สามสาม ห้าสาม แปดสาม หกห้า หกห้า หกหก เก้าห้า ห้าเก้าค่ะพี่น้อง เอาให้พี่น้องแคปภาพเด้อค่ะเด้อ พิจารณาเป็นแนวทางเอาเด้อค่ะเด้อ พี่น้องมักตัวใดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เอาส่วนในกรอบของคุณพ่อเพิ่นจะเป็นแปดห้า แล้วก็สามสาม กรอบที่หนึ่งเด้อค่ะเด้อ ส่วนกรอบที่สองจะเป็นหก เป็นเก้า เป็นหก เป็นห้าเด้อค่ะเด้อ ส่วนกรอบที่สามของคุณพ่อเพิ่นจะเป็นห้า แปด หนึ่ง สาม กรอบที่สี่ของคุณพ่อจะเป็นแปด สอง สี่ ห้าเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ฮานอย วี ไอ พี เด้อค่ะพี่น้อง วิ่งเด่นห้ารองสามกันแปดค่ะ ศูนย์ ห้า สาม สอง แปด สอง สี่ ห้า สี่ สอง สามห้า สามสาม ห้าสาม แปดสาม หกห้า หกเก้า โอ้หกหกค่ะพี่น้อง แอดเวาผิดแล้วก็เก้าห้าเนาะค่ะเนาะห้าเก้าเนาะค่ะเนาะในกรอบของคุณพ่อเพิ่น ช่องที่หนึ่งก็เป็นแปดห้าเนาะค่ะกับสามสามเนาะค่ะเนาะ ช่องที่สองจะเป็นหกเก้ากับหกห้าส่วนช่องที่สามจะเป็นห้าแปดกับหนึ่งสาม ช่องที่สี่จะเป็นแปดสองแล้วก็สี่ห้าเนาะค่ะเนาะเอาให้พี่น้องแคปภาพเอาเด้อค่ะเด้อ แอดก็เป็นเพียงแนวทางให้พี่ให้น้องเนาะค่ะเนาะค่ะ นี่เด้อค่ะเด้อแคปภาพเอาเด้อค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดบ่ทันก็แคปภาพเอาค่ะ เพราะว่าแอดก็เป็นเพียงแนวทางให้พี่ให้น้องค่ะแอดก็บ่สามารถที่จะบอกได้เนาะค่ะเนาะว่าตัวนี้สิออกบ่มื้อนี้เนาะค่ะเนาะค่ะให้พี่น้องจับคู่เอาให้พี่น้องพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ จังใดแอดก็ขอบบุญขอบคุณพ่อเสริฐเด้อค่ะเด้อที่เขามาติดไอ เป็นสูตรให้เฮาเนาะค่ะเนาะ เป็นแนวทางให้พี่ให้น้องเนาะค่ะเนาะค่ะจังใดแอดก็ขอบบุญขอบคุณพ่อเสริฐหลายๆเด้อค่ะเด้อค่ะเอา แอดกาขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ค่ะที่บ่ถิ่มบ่ปาแอดเนาะค่ะเนาะค่ะที่เป็นกำลังใจให้ทางช่องคำแก้ว พาเพลินคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเอาสำหรับคลิปนี้แอดก็ฝากไว้เพียงแค่นี้เด้อค่ะขอให้พี่น้องโศกโศกมันมันลำลำรวยๆไปพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะสำหรับ วันที่ยี่สิบเก้าเนาะค่ะเนาะแล้วก็แนวทางวันที่หนึ่งเดี๋ยวแอดจะหามาฝากอีกเนาะค่ะเนาะค่ะเอาค่ะสำหรับคลิปนี้แอดกะสวัสดีค่ะ